มัดมันต้องให้มันตึงๆ เข้าใจบ่ เห็น
ครับ ไอ้ประธาน
หยังตาม
ติโถ นี่นะ เจ้าเบิ่งเสื้อข่อยนี่นะ แม่นเจ้าอยู่บ่นี่
อ้าว คุยตา มึงไปเอามาจากใดเดี๋ยวนี้
ไปเอาอยู่หัวนอนเจ้าเด้
มึงไปหัวนอนกู
ไปเอากุญแจรถ
โอ้ ทันทีว่าเข้าหัวนอนกูเลยนี่
ป๊าด ติโถ
เบิ่งกู มึง
อ๋อ สมัยใดดีอ้าย
เฮ้ย อันนี้อยู่อุดร อันนี้อยู่อุดรธานี สมัยอุดร สมัยบางคลองไผ่ก็มี
โอ้
มึงเบิ่งนี่ มึงเบิ่งนี่
เจ้าเนี่ย
ถ้าไม่เก่งจริงมันไม่ได้สวมปลอกกัปตันนะ โอ้ นี่กูจะเล่าให้ฟังนะ
มา มา มา
ฟุตบอลนะ ฟุตบอลอยู่ในคุกนี่
ครับ
มึงบ่ต้องเล่นเก่งหรอก มึงเล่นแฮงไปก่อน
อย่า
เออ กูนี่เล่นหนัก กูเตะบ่เก่งหรอก ได้เป็นกัปตันทีมนะ ตำแต่ใบเหลืองใบแดงนี่เลยกูนะ เล่นแฮงกูนะ คู่ต่อสู้จนได้พกเหล็กลงสนามนะ
พูด
เออ บางนึงเอาจานหลวงนี่ แบบจานหลวง
โอ้
นี่ เอามาทุบเป็นแบนๆ แบนๆ สามสี่อันโลด เจาะหูเลย เอาเชือกห้อยห้อยคล้องใส่คอ เวลาแล่นเตะบอลนี่ก้องแก้งก้องแก้งอยู่ กันเหล็ก เสียบกันแฮงเนี่ย จกเหล็กมาแทง เอาอีหลีได้ บอลในคุกนะ เล่นกันหลาย มันเล่นกันหลาย
เอา ข้อยถามเจ้าอีหลี เจ้าติดคุกสมัยนั้น อายุจักปีอ้าย
19 ปี
อ้าว
น้อยๆ นึง
น้อยๆ นึง เออ เอ้า อันนี้บ่ต้องตั๋วข้อยเด้อ เออ เจ้าเคยแบบว่าถืกเขาอยู่บ่อ้าย
โอ้ย มึงจะบอกคำหยาบบักนี่ โอ้ย
โอ้ย เอ้า
มึงก็จะถามคักหลาย โอ้ ตาม กูเอาที่ละ กู เอ้า เอาอ้อมซะ กูมันลูกผู้ชายตัวจริง
ครับผม
มันจะเหลือเลย
ไอ้หน้าอ่อน
แต่มันมีข้อดี
เออ
ขับถ่ายสะดวกสบาย โล่ง มึงคิดว่าจะเหลือ กูไปอายุ 19 ปี เขาเอิ้นกูหน้าอ่อนแล้วนะ
ไอ้หน้าอ่อนเลยเนี่ย
บ่พัน บ่พอคืน บ่พออีกคืนครับ คืนแรกเลยกูไปคลองไผ่นะ นี่แหละ ย่างตื่นแต่เช้ามา โอ้ย แสบ เอ้ย มันต้องเริ่มจากเป็นน้องเขาก่อน
เออ
ก่อนที่จะมาเป็นพ่อบ้านมันต้องผ่านทุกอย่าง
บัดนี้สรุปปุ๊บ คือเขาปุ๊บ บัดนี้ได้เอาเขาคืนบ่บัดนี้อ้าย
โอ้ย กูกะพลิกเลยแล้ว
เออ
หมู่นั้นลายเต็มตัวเห็นหนวดมาสั่น
เออ
ลายกันเบิ้ล <laughs> มึงอย่าจื้อ อันนี้
โอ้โห
กูอยู่หลายมื้อไป หลายวันจำเริ่มหลายได้ เริ่มเก่าเด้
ครับ
เออ จากพกปากกาดินสอเขียนจดหมาย พกเป็นพกเหล็กพกอย่างไรได้บ้านี่ ป้องกันตัว บ่ได้ไปแทงไผดอก ขี้ย้าน กูรอดตายยังกูย้านนี่เนี่ย
โอ้โห
คนเก่งดับในคุกหมด คนที่รอดออกมาก็คือ หนึ่งคือเจ๋งจริง สองคือขี้ย้าน กูอยู่ในโหมดขี้ย้าน กูลี้ เห็นเขามีเรื่องกูลี้อยู่ หลบลี้ เลียหน้าอีกกูนะ
รอดแล้วเนาะ
โอ้ย หัวหน้าไปเบิ่งบักอะไรนะ หัวหน้าพูดอะ
เออนะ รอดนะดิ
โอ้ย เรียบร้อย ถ้าฟ้องนายนี่ ไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนนี่ ถ้าพวกใดฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนนี่ ดับหมดอยู่ในคุก
เรียบร้อย บายไปแล้ว
รอดมาได้เพราะความดี อยู่ไหนก็ได้ ทำดีให้คนเกรงน่ะ ดีกว่าเป็นนักเลงให้คนกลัว บ่ต้องย้านไผ ความดีมันจะเป็นเกราะป้องกันเราเอง ถ้าเฮาไปซาเวียคนนั้นคนนี้เป็นอันธพาลนี่ เรียบร้อย จอดหมด เก่งมาตลอด จอดที่คลองไผ่ จอดเบิด ขายงขาใหญ่เรียบร้อยเบิด เสมอกันนะ ทำดีเสมอตัว ทำชั่วเสมอตีนอยู่นั่นน่ะ นี่มึงเห็นกู มึงเบิ่งนู่น กองงานแกะสลัก มึงเห็นของกูทำความดี กูแกะพระแกะเจ้านี่ เบิ่ง เบิ่ง หน้าเดียวพะนะ กูก็ยังเสพอยู่ เลิกแล้วนะ ตอนนี้เลิกแล้ว มันไม่มี
แต่นี้หล่อคัก เบิ่ง เบิ่ง เจ้าแม่ โอ้ เพียวจัดเลย
หัวหน้าชุดผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานนี่กูนี่นะ
โอ้ ได้การว่ะ
กูบ่ได้ติดคุกเล่นๆ คือสูเด้ กูมีตำแหน่งได๋
โอ้
เอาอีหลีนี่แหละ นี่กูถอดชุด ตำแหน่งวะนะ เครื่องท่อนกูได้นี่ เว้นกางเกง มึงเห็นชุดกูเนาะ
ข้อยก็เบานำแหละ ตำแหน่งอยู่ในนั้นนะ
มีสายคาดนกหวีด
โอ้
ใส่ปลอกแดง
เป็นที่เนาะ
หัวหน้าชุดผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานครูฝึก
โอ้ มันคือภูมิใจเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ย มันก็เบิ้ลกูเลยเนาะ กูบ่ได้ไปติดเล่นๆ เด้ 2 ปี 3 ปี
โอ้
กูเข้าไปจนได้ยศพู้นเด้
ตายเลย
อีหลี กูได้เป็นหัวหน้าชุดพู้นตาม ออกมากูก็เล่าไปลูกไปหลานฟังกู
โอ้ มีความภาคภูมิใจเล่าให้ลูกหลานฟังอีก
บ่ได้ติดเล่นๆ นะ กูติดเอาจริงเอาจัง กูได้เป็นตำแหน่งพู้นนะ
โอ้ ได้
หัวหน้าชุดครูฝึก มึงสิหาไสได้ ถ้ามึงบ่ติดคุกคือกูหั่น อีหลี
เอาละสาย
เป็นฮอดดีเจโฆษกประกาศนะ ยามตอนแลงมาเพิ่นก็เปิดเสียงเนาะ
ครับ
กูประกาศ ควบคุมด้วยใจ แก้ไขด้วยเมตตา มุ่งพัฒนาสู่สากล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เรือนจำกลางนครพนม มาพบกับดีเจหนุ่มรูปหล่อแห่งอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม สำหรับผลงานเพลงนี้มอบให้กับสาวแดน 2 ห้อง 4 หน้าบล็อกผู้นี้
โอ้ บ่ธรรมดานะ บ่คือหมู่อีนะประกาศกันเลย
มอบให้คนนี้
โอ้
กูก็กินสวยเลยเนาะ มึงอยากให้กูประกาศ มึงเอามา ยาสูบซองหนึ่ง กูก็ประกาศให้ กูก็หากินนั่นนี่แหละ เพื่อสิเอาชีวิตกูออกมาได้ตาม อีหลี กูก็ตูดไปแหละ ญาติบ่มีนี่ซะ บางคนนะ คนอื่นเขาญาติถึง ญาติมาเยี่ยมคือมาถึง แต่บางคนเนี่ยถึงตายก็ไม่มีญาติ มันแตกต่างเลย ก็แอมแปะไปเนี่ย แม่กูไปเยี่ยมตลอด ญาติก็ถึงอยู่ แต่เราไม่อยากรบกวนท่าน หาเงินหากินอยู่ในคุก แต่ไม่ทำผิดกฎระเบียบเรือนจำ เล็กๆ น้อยๆ นี่เอาอยู่ เก็บ แค่อ่านซื่อๆ มันบ่ได้ผิดอย่างไรเด้ สินน้ำใจไง เอา อ้ายอ่านให้ข้อย ข้อยจะมอบให้ผู้สาวขังหญิงแดน 3 แดน 1 แดนหยังก็ว่าไป บางคนมอบให้กะเทยก็มี มอบให้น้อง คิดถึงรูจังเลย
หาคุย
คิดถึงสมัยตอนที่ทาขี้กากให้กัน
โอ้โห
มีเบิด
โอ้
นี่มึงเบิ่งกูเด้อนี่ แกะสลักนะ ไม่ธรรมดานี่ นี่ ทางนี้นี่ คุณได้รางวัลมาได้ มาม่า เห็นเหรอ รางวัลมันมีถ้วยมีหยังได้อยู่ โอ้ รับมาม่าแล้วก็ไปแจกกันผู้ละซองสองซองนี่แหละ
กินกันเลย
เตะบอลเตะหยังไป
ม่วน
รอบนี้นี่ยังใส่เสื้อขาวอยู่ รอบต่อไปเสื้อขาวบ่ได้เด้
เป็นยังไง
แทงกันเปื้อนเบิด ต้องเปลี่ยนสี ตอนอยู่คลองไผ่กูใส่เสื้อลิเวอร์พูล ทีมเดียวกันกับไสว ใจร้าย ตอนอยู่คลองไผ่นะ
อ๋อ
อยู่ไสว อยู่ทีมเดียวกัน จนได้แชมป์นะ แชมป์แดน 1 แต่ก่อนเป็นแดน 1 เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นแดน 3 แล้ว
โอ้ ดูบ่ทันภูมิใจเนาะ แบบว่าเรื่องราวเลย
โอ้ย
โอ้
จะภูมิใจจะตาม กูทรมานเกือบกูตายในคุก ไห้มื้อละแปดรอบพุ้น มันจะมาภูมิใจจะได้
มันสิผ่านมาได้
มันผ่านมาได้ อันนี้มันเป็นบทเรียน ใช่ คอยย้ำเตือนเราว่า อย่าทำผิดกฎหมาย อย่าทำผิดกฎของสังคม อยู่กับสังคมให้มันได้ บ่สร้างประโยชน์ก็จะสร้างปัญหา เกิดเป็นคน
โอ้ ชีวิตวัยรุ่นเจ้าเนาะ
เออ โว้ย ได้เนาะ โว้ย ยองสาม ตะกี้กูบอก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 นี่ ยองสาม เอ้า ส่ำนี้นะมึงจะมาซอกอะไร <laughs> กระดาษ